มะเร็งเต้านมระยะสามค่ะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลือง แล้วก็ลำไส้กระดูก แล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็ สิบสอง โรค คุณมีทางรอดแค่ สอง เดือนนะ เพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้ว พอลิตินใหม่ๆ พี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลย แต่พี่ก็ทน เพราะลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะค่ะ พี่ชื่อนางกัญญารัตน์มะลงรัตน์ค่ะ อายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ พี่เป็นมะเร็งเต้านมระยะสามค่ะ หมอ หมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลือง แล้วก็ลำไส้กระดูก แล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็ สิบสอง โรคค่ะ หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะ พี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าเออลูกลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป หก คนโตก็จะขึ้นม สี่ ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะน้าก็ไม่เหมือนแม่นะ เรา มาที่กรุงเทพหมอบอกว่าคุณมีทางรอดแค่สองเดือนนะ เพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้ว พี่หมดทุกอย่าง มอไซค์ห้าคันบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทองสิบบาท หรือว่าเงินเป็นหนี้เป็นสินแสนสองแสน ทีนี้กินทุกอย่างมาแล้วมันไม่ดีขึ้นมันมีแต่แย่ลง ตอนพี่กินพอลิตินใหม่ๆ พี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลย แต่พี่ก็ทน เพราะลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะ ตัวสุดท้ายเนี่ยเผื่อมันดีขึ้นอะไรเงี้ย พี่เลยตัดสินใจกิน ลูกก็ทำงานก็เบิกเถ้าแก่มั่ง ยืมเพื่อนมั่งอะไรเงี้ย ทุกวันนี้นะ พี่ไปตรวจก็เชื้อมะเร็งไม่มี มีค่าเป็นศูนย์ แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็น สิบสอง โรคก็ดีขึ้นทุกอย่าง แต่เราต้องระวังตัวเองในเรื่องการกิน อาหารการกินเราต้อง ต้องปฏิบัติตัวจากเราที่เคยกินของปิ้งของย่างของหมักของดองแล้วก็มาปรับเปลี่ยนตัวเอง จากที่ว่าเคยทำงานแล้วไม่เคยมีน้ำลงท้องเลยคือห่วงงาน ห่วงงานแต่ไม่ห่วงชีวิตตัวเอง ก็ตอนนี้ก็มากินวันละสี่ลิตร ก็เหมือนรู้สึกว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นทุกอย่างค่ะ